เอาครับมันก็ ตึก แหทีนะครับเนาะ เก็บเอาปลา ขาวปลา ซิวอ่าวซิวเข่ามาเรื่อยๆครับ ตอนนี้ก็เห็นปลาใหญ่ก็จะเป็นปลา นั่งนะครับปลานั่งปลา เสี่ยมนะครับเนาะที่เห็นนะครับเนาะ ปลาคอไปยังบ่ทันเห็นนะครับเนาะ ปลาขาวครับปลาขาวปลา ตองก็ไหลอยู่ครับเนาะลองนี่ว่าน นั่นก็มาหาเทียหนึ่งแล้วครับ เสียงก็จีดังจังหน่อยครับเสียงอยู่ใกล้เสียงเครื่องสูบน้ำนะครับเนาะ <laughs> เพิ่นว่าไปถ่ายหม้องเพิ่นได้หลายๆโอ้ยอยู่ๆ ก็มาเบิ่งหม้องเพิ่นได้เพิ่นได้หลายว่าซั่นเพิ่นว่า แถวนี้ มีฮอด ครับ เป็นที่เลยเกือบถ้วยมันแล้วครับผม ปลาขาวนะครับงามอืม ไปบ่เป็นแล้วครับปลาอยู่นี่มันหลาย <laughs> โอ้เต็มแหครับ อันนี้เด็ก อันนั้นอันนี้ว่านให้ลากครับบางหนึ่ง ลากเอานะครับ
ไม่ถือปลาอยู่นี่ โอ้ยไม่ละพูดเลย ขวดไม่เอา ขวดมากดิ
โอ้เพิ่นเบิ่งแน่นี่ โอ้ครับเลย ถ้วยครับในใช่แล้วเพื่อถ้วยตัวนี้ ลากที่หนึ่งนะครับเลยใช้แล้วถ้วยนะครับ ปลาปลาแง่งครับปลาแกงแง่งปลาขาวปลาเนื้ออ่อนปลา ครับ ปลาเนื้ออ่อนก็มีครับ เอาน้ำเตรียมน้ำแข็งใส่ความเลยครับเนี่ย ใส่ในร่างโฟมเลย นี่นี่มา หลายกลุ่มครับครับ เดี๋ยวพักเป็นกลุ่มนี้ครับเดี๋ยวพักเป็นกลุ่มหนึ่งนะครับเนาะ มื่อนี้มาหลายกลุ่มเลยครับ อันนี้ร่วมทั้งขี้หินทั้งปลาแล้วปลาก็เลยหลายแล้วครับ ที่เป็นปลาน้อยครับนี่ ปลานั่งครับ เป็นนั่งตัวหนึ่ง เอาฝั่งทางบนก็ได้ครับ ได้หลายกันครับ
มาโซ่ไปฉันได้มาเข้าแล้วไปเนี่ย ซุ่มก้อนซุ่มก้อน
ครับครับ
ไปยังไปยัง
ปลาครับปลานั่งตัวใหญ่ครับปลาสองสามตัวครับเลยครับ โอ้
ตัวแข็งแล้ว
เอาเรา เอาเราอยู่ข้างมอไซค์ไว้ไอ้นั่น
ว่าอยู่เหล่าผู้ใดวะ
ลงไพ่เด้อลงไพ่ลูกเดียวเด้อ
เราอยู่ข้างมอเตอร์ไซค์มาให้นะ
นั่งอยู่ห้องเนี่ย
เราอยู่ข้างมอเตอร์ไซค์นะเอาเอามาให้นั่น ได้ป่ะเรา
เดี๋ยวดิ ดำบ่
ได้ป่ะ
ไงกับฟักคือโคนั่นล่ะบ่กล้าลืมเบิด
มูนี่พูดน่ะโดดโดดอยู่บน ตัว
ก็บ่มีเผาตัวบัด
นอนกูนอนเข้าเด้อ
ไว้เล็กมึงเอาขึ้นคักแถวจงไว้หมู่วันใส่น้ำได้ไปย่างป่าไป มีปองเด้อ
ปลามาบ่ได้ตัวปลา
คือว่าเขากระมังรถมา
ไม่หลายหลายนี่เลย
โอ้ครับ
ต้องเรียนเขาเจ็บกินไปกี่เดือน
เต็มแหกันครับครับ
แหกูป่วย
เท่านี้
กูเอางาไหมคือมึงเนาะบักดีไหม
<laughs> นี่ปลาครับเต็มแหเลยครับ
ยายว่ามึงเอางาไหมมาเด้อหำบ่แต่ป่ามาสั่น
เอาไปเบิ่ง
จัดโซ่อยู่
โอ้โดดอยู่ดิบ่ทันมีคนใดอยู่ตอนนี้ <laughs> สูตรว่าซั่น
โอ้โหคือฮอต บ่ใครกับแปะละ นี่จะปลาซิวเอา ก็ปลามัด
เนี่ยบ่ทันได้ได้มันอยู่ตัวปลาสูตรตัวนี้ <laughs> โดดอยู่นี่ <laughs>
ห้างใบอยู่น้ำกะละมังน้ำเกือบลุงหยุดนี่ล่ะ เออเก็บเมียนไว้เพิ่นอยู่รออันกระติกน้ำแข็งนั่นล่ะห้องเฮาก็อยู่กระติกน้ำแข็งนั่นล่ะ เฮียนนำกันนั่นล่ะมันเป็นผู้ว่างนะฮะมันเป็นผู้เว้า
เออโดดต่อหน้าต่อตาเลยดูนะ <laughs>
ไปรถเพาะ
สามตัวนี่ปลาสูตรตัวหนึงข้างหลังเจ้าโดดอยู่ มันนั่งตัวหนึงโดด
บักนี้ก็ได้
โดดเขาเองบ่เลย <laughs> บ้านเหียบ่ได้โดดเขาแล้วมั่งเอง <laughs> บ่ได้นั่นตัวนึงโดดเลยเหรอ เอากระมังไปบ้างไว้หน้าด่างโน่น <laughs> อย่าโดดเขา
ของหัวหนอปลาสูตัวนี้ดีติปอ
โอ้เงินตึกบาทเดียวโพสท่านได้อยู่เลี้ยวอยู่ โพสสามเทื่อได้นี่นี่ วางสามเทื่อได้นี่
นี่ล่ะ
ได้แล้ว
ไปตรงไหน เงี้ยมาเป่ายกมือดู โอ้ยพ่อพ่อเมียเมียเมียตัวเดียวน่ะ พ่อหลับแล้ว
เอาละ
สามเลยดิ
สูตร
ว่าเราจะได้อีดีตัวนี้ บัดนี้ย่างนี้อย่างนาดังเนี่ยบัดนี้ ได้ประสูสามตัวหรอ แม่งบ่ได้เดี๋ยวมาเสียบมือตำรวจบัด
หนาดังเลยเฮา
ไปเลย เออพอดี มึงข้าวขึ้นพอดี
สองหลังกับหลักใส่กัน
ยับไป
นั่นล่ะข้างหน้าเลย ฮอดเลยฮอดเลยฮอดเลย คนละฝีมือ
เป็นแห้งครับ
หนิงได
มึงปลาไม่เลยไปใช้อีกป่ะเนี่ย
อัน ไปหาน้ำมาแก่ก่อน หาสูบยา
ครับปลามันมีไรแล้วเต็มของ ก็เบิ่งปลาในของนี้ครับ
จับดึงมือเรานั่นน่ะ ดึงมือเราเล็ก เออเออไป
แต่
โอ้ยใช่ละ
แต่ฟังมันสูงเนาะ <laughs> ขึ้นยาก
ใช่ละโทรศัพท์
ว่ามันบุญพระเวทเลย
ใช้ลงเฟซบ้านนี่
<laughs>
ใช้บ้านนี่
นี่เป็นการ ขึ้นแล้วเราได้ปลาสัก ได้เครื่องของครับ ของใหญ่นะครับ ครับผม สำหรับคลิปนี้ครับสิได้ขอจบไปสำเร็จแล้วครับเสี้ยนเหียเสี้ยน เอ่อนี่เพื่อนกันหาปลา ไปเรื่อยๆครับ ช่วงนี้ครับช่วงเที่ยงครับ เดี๋ยวพาพี่พาน้องไปเบิ่งอีก เจ้าหนึ่งนะครับ คลิปนี้คือเราครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับและกดติดตามครับ และ ทางเพจนะครับแล้วก็ทางช่อง YouTube นะครับ ฝากช่องวิถีชุมชนไว้ครับช่องน้อยๆครับ พบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ ครับ เป็นป่า คั่วพร้อมเลย
อืม
อันนี้ไปเฮ็ดหยังตากแดดหรือเฮ็ดปลาแดกครับ
ตากแดด
ตากแดดไว้
อืมมันนั่น
อันนี้น้อยๆแม่ก็จะตากแดดเด่น
อืม นิดหน่อยสิ
น้อยๆเพิ่นบ่เอา
นี่
ก็จะเอาตัวตัวใหญ่
อืม โอ้หลายๆครับ อันนี้สิสิสิขึ้นแล้วมาสิกลับแล้วมันจังได
บัวแล้ว
เอาขึ้นมาพักเที่ยงกันสิ
อันนี้ขึ้นมาจะซื้อหลานหิวเขาว
อืม
ซุ่มตึกก็จะอยู่ในน้ำพุ่นแล้ว
มาพักเที่ยงแล้ว <laughs> ขอบคุณครับ
มาเทื่อแรกก็เทื่อสุดท้าย
<laughs> ที่ว่าเที่ยวสุดท้าย <laughs> จะว่าอีกบ่
เทื่อว่ามาอีกกันแล้ว
เที่ย
พูดถือกัน กรีดยางกับเทื่อเมียได้บัดนี้
อืม โอ้ผู้เฮ็ดปลาให้ไหม ผู้คั่วปลา
พวกปาก
อ๋อเฮ็ดเป็นเลยล่ะ มีเตรียมข้าวเที่ยงนะครับ <laughs>
ต้มหมกหอย
เป็นหยังโอ้ยต้มบักหอยว่าผัดต้มหอยตำหงเข้ากันยังครับเนี่ย
ต้มหมกหอยให้หนูกินแล้ว
ครับ
ตำบักหุ่งเอาซั่น
อืม ของเสียบเลยนั่น